ณหมู่บ้านที่แสนสงบสุข เด็กๆทุกคนจะออกมาเล่นบอลกัน
นี่เตะเลยเตะมาเลยโอ้โหสนุกจังเลยขอเล่นด้วยสิไม่เอาแกกะเตะโอ้โห
มาขอฉันเล่นด้วย
นี่ไม่เอาไม่ให้เล่นด้วย
ฉันบอกว่าขอเล่นด้วยยังไงล่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยรายการในเกม Dad n' Me นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะสวมบทเป็นเด็กชายตัวม่วงคนนี้ค่ะรู้สึกว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยจะไม่ชอบเล่นกับเขาเพราะเขาเนี่ยชอบเล่นรุนแรงแต่ไม่เป็นไรถึงพวกนั้นจะไม่ชอบเล่นกับฉันละก็
ฉันก็ชอบเล่นกับพวกเขาอยู่ดีงั้นผมขอไปเล่นกับเพื่อนนะครับพ่อ
ได้เลยลูกรีบกลับบ้านนะลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ
ลูกแน่ใจนะโอ้โห ว่าจะไม่ไปเล่นกับพ่อนะ
แน่ใจครับ
เมื่อกี้เราแอบชนเพื่อนไปหนึ่งคน <laughs> เอาละไปดีกว่าโอ้นี่มันสวนสาธารณะแอลมอนปาร์คนั่นเอง
นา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 โอ้โหก่อกองทรายกว่าจะเป็นปราสาทนี่ใช้เวลานานนะเนี่ยนี่เพื่อนฉันขอเล่นด้วยสิอุ้ยกองทรายของนายเนี่ยน่าทุบดีจัง ไอ้ฆาตกรแกนี่มันฆาตกร
ฆาตกรอะไรฉันเนี่ยคนดีสุดๆเลยนี่นะนี่นะ
เรามาเล่นกันเถอะนายเป็นกระสอบทรายนะส่วนฉันจะเป็นนักมวยปล้ำโอเคเปล่าโอ้โหใครจะไป <laughs> เล่นกับนายกันเล่า
เฮ้ยกลับมานี่ นี่เลย และแล้วเพื่อนของเราก็ได้ไปสู่สวรรค์ <laughs> ต่อไปโอ้สวนสาธารณะที่นี่นะคะมีถังแก๊สด้วยเหรอเนี่ย
งั้นฉันขอถังแก๊สหน่อยไหนใครอยากเล่นถังแก๊สกับฉันบ้างไม่เอาอ่ะฉันกลับบ้านดีกว่าโอ้โหเจ้าแมวนี่มันช่างนุ่มนิ่มเหลือเกิน
นุ่มนิ่ม <laughs> โอ้ยถังแก๊สระเบิดเฮ้ยโอ้โหที่นี่มีใจแอนอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยแกคิดจะมาที่สวนสาธารณะของฉันเหรอที่นี่เนี่ยฉันคุมเข้าใจเปล่าโอ้โหคุมมาเพื่อนคุมมาเพื่อนโอ้โห เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังมี9ชีวิตโอ้ยไอ้เสื้อเขียวไอ้เสื้อเขียวทำตัว
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยพวกนี้เนี่ยมันนักเลงนักเลงใหญ่โตมโหฬารพวกเราแจ้งตำรวจดีไหมโอ้โหโดนลูกหลง
เฮ้ยตอนนี้ฉันมีพลังมวยปั้มเราต้องจัดการไอ้ใจแอนนะนี่เฮ้ยมีถังขยะมีถังขยะ
โอ้โหที่นี่มีชิงช้าใหม่ด้วยสุดยอดไปเลยโอ้อยากเล่นจังเลย
เน่ถ้านายอยากเล่นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยผลักชิงช้าให้นะ
<laughs> โอ้โหพี่ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้มั้งครับ
ไอ้นี่ดูเหมือนไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมาขัดขวางการเล่นชิงช้าของฉันฉันอยากจะเล่นชิงช้านี่เหลือเกิน
โอ้โหพี่เอาไปเลยครับพวกเราไม่เอาแล้วครับนี่นายรู้ไหมว่าพ่อฉันซื้อหมวกกันน็อกอันใหม่มาด้วยนะนี่
โอ้ มานี่เลย
โอ้พี่ครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ไม่ได้ตั้งใจอะไรเมื่อกี้แกเอาหัวโหม่งฉันเต็มๆเลย
ผมแค่จะทดสอบสมรรถภาพของหมวกกันน็อกนี่มันว่าแข็งแกร่งหรือเปล่านะครับเฮ้ย
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ยดูเหมือนตรงนี้นะคะเขาจะเล่นบอลกันอยู่ค่ะ
เฮ้ยนายพวกฉันเล่นด้วยสิ ได้ครับพี่เล่นกันตามสบายเลยนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันขอเตะบอลก่อนนะอุ้ยดูเหมือนว่าฝั่งของเราเนี่ยจะได้คะแนนน้อยแล้วนะเฮ้ยไปเตะบอล
เอ้ยมันอะไรกันแน่เนี่ย
โอ้ยไปรักษาประตูโอ้โหไอหัวกระลำปีนี่หัวกระลำปีนี่นายเข้าไปในนี้นะเนี่ยเข้าไปในนี้อุ๊ยอุ๊ยดูเราสามารถได้คะแนนด้วยนะคะเห็นไหมเราทำคะแนนได้จากการเอาเพื่อนเข้าไปในนี่ในโกฟุตบอลแบบนี้เฮ้ย
โอ้โห
นี่เล่นบอลกันเข้าไปเล่นบอลกันเข้าไป
นี่มาแข่งกันดิมาแข่งกัน ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับผมควรจะทำยังไงดีครับพี่
อ๋อ แกกล้าทำแบบนี้เหรอ แกกล้าเหรอเมื่อกี้มันกล้าเอาฟุตบอลมาใส่ฉันเถอะเหรอโอ้โหนี่มันแก๊งลูกเสือเด็กเนิร์ดนี่นะ
นี่แก๊งลูกเสือทำอะไรกันอยู่นะอ๋อพวกเรากำลังจะไปเข้าค่ายลูกเสือนะพี่ไปด้วยกันหรือเปล่า
ไปด้วยสิอุ๊ยรู้สึกว่าตรงนี้นี่คะมันจะมีรถผ่านค่ะ
นี่แกลองมาตรงนี้หน่อยสิเดี๋ยวฉันพาข้ามถนนนะเนี่ย
ดูดิดูดิ อะไรกันเนี่ยนี่แกก็อีกคนนึงเอาข้ามถนนไปจะข้ามถนนเนี่ยต้องข้ามบนทางม้าลายนะเพื่อนนะนี่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย กำใดใครก่อกำนั้นย่อมสนอง เราเตะบอลมาถึงหมู่บ้านสีเขียวแล้วค่ะรู้สึกว่าแถวนี้นะคะจะมีเครื่องตัดหญ้าซะด้วย มาเครื่องตัดหญ้า แถวไหนมีหญ้ารกชัน
เฮ้ยแม่บอกให้ฉันตัดหญ้า
โอ้โห ไอ้นี่มันมีปืน
นี่พวกแกไม่ต้องกลัวแล้วฉันมีปืนวิเศษนี่เห็นไหมสามารถยิงมันได้นะไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวม่วงนั่น
เตะบอล
นี่ชมรมแก๊งบาสมาแล้วรู้จักหรือเปล่าไมเคิลจอร์แดนน่ะฉันน่ะเป็นญาติของไมเคิลจอร์แดนชนะ
โอ้ฉันอยากเล่นบาสด้วยจังเลยเพื่อน ไม่ได้เล่นบาสสักทีได้เล่นทั้งบาสทั้งบอลนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าฉันน่ะอยากเล่นกับพวกนายมากกว่า มาเลยเจ้าหัวเห็ด
โอ้โหเรียกฉันหัวเห็ดนี่ไม่มีมารยาทเอาเลยนะนี่ฉันน่ะเป็นหัวไม้ขีดต่างหากเล่า
ไม้ขีดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฮะจุดไฟเผาหมู่บ้านตัวเองหรือไง มาฝั่งนี้ตอนนี้เรามีพลังแล้วค่ะพลังอันโหดเหี้ยม เรียบร้อยเอาลูกบาสไปด้วย นี่พ่อจะได้รู้ว่าลูกของเขาเนี่ยเล่นบาสเป็นด้วย เกิดอะไรขึ้นกับแถวนี้กันแน่ดูสิมีของเลียราดเต็มไปหมดเลยเฮ้ย โอ้โหนี่มันแก๊งขาแว้น
เงี้ย เอาเลยวันนี้น้องกิฟซี่ต้องเป็นของฉันมาแข่งกันเลยเพื่อน
โอ้โห เรานี่ไม่รู้อิโนอิเนเลยกิฟซี่กิฟเซอร์อะไรฮะกิฟซี่กิฟเซอร์อะไรเอ้ยเอ้ยรถของฉันหายไปแล้วเดี๋ยวไอ้นั่นมันขับรถ <laughs> เด้งลูกบาสไปด้วย โหดร้ายมากเลือดของเราจะหมดแล้วค่ะเราต้องหาทางนะคะที่จะกำจัดรถพวกนั้นให้ได้ก่อนตรงนี้ดักไว้นี่นะ เรียบร้อย <laughs> เราต้องห้ามตายเด็ดขาดเลยนะคะถ้าตายครั้งนี้เนี่ยเราต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ระเบิดพลัง มีพวกหัวฟูหัวบานเต็มไปหมดเลยนี่มันคนไร้บ้านนี่นะดูสิเขาเอากระสอบทรายนี่ฮะมาทำเป็นชุดอะเนี่ยโอ้โหพี่มานี่มาเดี๋ยวผมไปซื้อชุดให้ใหม่นะครับพี่นะโอ้ขอบใจมากเลยนะแต่ว่าพวกนายอย่ามาต่อยฉันได้ไหมร่างกายของฉันไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่สามารถรีเจนตัวเองได้ บอกมาหัวหน้าของแกอยู่ที่ไหน
หัวหน้าของผมหรอครับไม่มีหรอกครับผมมีแก๊งคนเดียวครับ
ปากแข็งไอ้พวกนินจานั้นมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆมาลูกบาสลูกพ่อเราจะไปล้างแค้นให้กับพวกนั้นกันนี่พวกนั้นเราไปล้างแค้นให้กับพวกนั้นทำไมมาแล้วฉันจะถือถังแก๊สมาด้วยไอ้เจ้าพวกนั้นมันมีรถสายแว้นไหนพวกแกอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเมื่อกี้แกอ้อ no โอ้โห นี่ไง
คาถานินจาแยกร่าง
แยกล่างแยกเลิงแล้วโอ้โหแรงมากค่ะแรงมากรู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องหาทางที่จะกำจัดมันให้ได้ก่อน นี่นะ เฮ้ยพวกแกต้องระวังตอนมันกระโดดนะคะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันกระโดดข้ามฝั่งได้ด้วย ไม่ได้การไม่ได้การ
กระโดดไปด้วยเล่นบาสไปด้วยก็ทำได้แน่โอ้โห ไม่เสียแรงที่เรียนมาจากวัดเซาหลิน
วัดเซาหลินเขาสอนการเล่นบาสแล้วฮะ มาโอ้โห นี่แกเก่งเกินไปหรือเปล่านี่แกเก่งเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยมันเล่นของแรงมันเล่นของแรงมันมีมีดด้วย
อะไรค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะผ่านด่านนั้นมาได้แล้วนะคะเฮ้ยตรงนี้มีซากเรือเก่านี่นะเราจะเจอกับอะไรนี่ฉันคือแก๊งหัวหน้ามาเฟียและฉันมีปืนด้วย <laughs> ฉันจะยิงทุกคนที่ขวางหน้าโอ้โหมันโหดร้ายมากดูดิเราเหลือเลือดแค่นิดเดียวเองอะเราจะเอาอะไรสู้กับมันได้อะถังแก๊สมาแล้วครับ นี่เลยเยี่ยมไปเลยนี่เลย เฮ้ยโอ้โห มันบีบอยมันโอ้ยมันใช้ของแรงมันใช้ของแรง
พ่อครับผมควรทำยังไงดีครับพ่อ
ลูกจงเชื่อในพลังของลูกสิลูก
ได้ครับพ่อผมจะเชื่อในพลังของผม
โอ้โหแต่พลังของผมมันสู้ลูกปืนไม่ได้ครับพ่อ เฮ้ยนี่เฮ้ยเลือดเต็มเลือดเต็ม <laughs> แกพลาดแล้วฉันเลือดเต็มโอ้โหปืนมันแบบ infinity อะฮะไม่มีจำกัดหรือไง นี่นะทุบเลยทุบเลยโอ้โห โอ้โหพลังแยกร่างนารูโตะ ใจร้ายมากนี่แกมีพลังลึกลับแบบนั้นด้วยเหรอแกไปเรียนมาจากสำนักไหน
ฉันน่ะเหรอฉันไปเรียนมาจาก ที่ไหนก็ไม่รู้ฉันไม่บอกนายหรอกเดี๋ยวนายไปเรียนตาม
อุ้ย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  เอาละตอนนี้มันเหลืออีกนิดเดียวค่ะ
ฮ่าระบำบนอากาศ
เฮ้ยจ้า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  แล้วเข้าไป ชาร์จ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 
โอ้ยเราต้องวัดกันแล้วเราต้องวัดกันแล้ววัดอะไรวัดสแมนละโย
มานี่ เยี่ยม
<laughs> และแล้วหัวหน้ามาเฟียก็ได้ตายไป ลูกกลับบ้านหรือยังลูกเล่นกับเพื่อนสนุกไหมสนุกครับพ่อ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆคนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ